สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่องรถของเล่นกันอีกแล้วนะครับ สำหรับรถของเล่นที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้นะครับ นี่เลยครับ เป็นรถ เกี่ยวกับการเกษตรเลยนะครับคันนี้นะครับ มาแนวแบบเป็นรถไถนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้านะครับ เป็นแบบนี้น่าจะเป็นรถแบบ เกี่ยวข้าวหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ คันนี้นะครับ ตัวชิ้นส่วนที่เป็นสีดำนะครับที่ที่จับอยู่นี่นะครับ เป็นโลหะนะครับ ยาวมาถึงทางด้านหลังเลยครับนี่ครับเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแค่ส่วนที่เป็นพลาสติกใสนะครับ กับหลังคาชิ้นนี้นะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้ารถนะครับ มีสกรีนครับ YANMAR ครับ วาย ที เอส หนึ่งหนึ่งสาม ครับ รายละเอียดนะครับล้อเป็นล้อพลาสติกทั้งหมดนะครับ ด้านหลังก็เป็นล้อใหญ่นะครับ ด้านหน้าก็ล้อเล็กนะครับ ครับ สวยงามนะครับ รายละเอียดด้านหลังครับ สวยเลยนะครับ นานๆจะเห็นรถพวกนี้ทีนะครับ นี่ครับ ด้านนี้นะครับ มีท่อไอเสียนะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะแนบมากับตัวรถอย่างนี้นะครับ ประเด็นนี้น่าจะโดนเด็กดึงมาครับ ก็เลยอองอมานิดหน่อยนะครับ ครับผม ด้านหน้าครับ หน้ากระจังก็จะมีไฟหน้าเล็กๆนะครับ ตามสไตล์รถยันมาครับ สวยนะครับ แปลกตาดีนะครับ นานจะเห็นทีนะครับ รถแบบนี้ เข็นลื่นอยู่นะครับคันนี้ ครับ รายละเอียดด้านบนก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ภายในอ่านี่มีภายในครับ มีเบาะ มีพวงมาลัยนะครับ มองเห็นจากกระจกใสนี่เข้าไปได้เลยครับ เอาละครับ มาดูรายละเอียดทางด้านใต้ท้องกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ ครับ ระบุว่าเป็นแบรนด์ tomica นะครับ เป็น YANMAR Tractor ครับ วาย ที ห้าหนึ่งหนึ่งสาม ครับ Made in เวียดนามครับ เป็น tomica number แปดสิบสาม นะครับ สเกล หนึ่งทับเจ็ดสิบหก ครับ ปี สองพันสิบห้า ครับ ท้องรถนี่เป็นเหล็กเลยนะครับ ชิ้นเดียวกันเลยนะครับ กับข้างบนเลยนะครับ เอาละครับ เจ้ารายละเอียดยันมาคันนี้นะครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะครับ ยังไงนะครับ คราวหน้านะครับ ผมจะหารถอะไรมาให้ รับชมกันอีกนะครับ ก็ กดติดตามไว้นะครับ รับรองครับ ผมหารถของเล่นมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับ อาจจะมีบางช่วงที่ ช้านิดนึงนะครับ จะลงคลิปช้านิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่จะพยายามหามา ให้ดูให้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ